สวัสดีครับเบลเองนะครับ คลิปวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนะนำมือถือราคาไม่เกิน หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ในวันที่ เก้า ที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีแคมเปญจากทาง Shopee Lazada หรือว่าแม้แต่เว็บไซต์อื่นๆนะครับที่เขาจัดโปรโมชั่นในวันที่ เก้า ที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือทั้งหมด ห้า รุ่นที่ผมเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยก็จะมีรุ่นที่เข้าร่วมโปรโมชั่นด้วยนั่นเอง ก็อาจจะราคาจาก ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เหลือเพียง สี่พัน กว่าบาทอะไรอย่างนี้เนาะยังไงถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยในวันที่ เก้า ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ลองเข้าไปในลิงก์ที่ผมวางไว้นะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูว่ามีโปรโมชั่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมจะได้ในราคาที่ถูกลงนั่นเองนะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะลงทันวันที่ เก้า หรือเปล่านะ แต่ว่าจะพยายามลงให้ทันนะครับผม แล้วก็ผมก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อของทุกรุ่นเลยนะครับไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นลิงก์จากทาง Official อย่างแน่นอนนะครับ จะได้เครื่องแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกังวลเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับดูคลิปนี้แล้วมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับผมในที่ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมโอเคเกริ่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามี ห้า รุ่นเนี่ยรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่รุ่นแรกเลยนะครับ Samsung Galaxy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มือถือดีไซน์เรียบๆนะครับโดดเด่นกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ พร้อมจอ Super AMOLED นะครับที่ให้สีสันที่สวยงาม และก็กล้องถึง สาม เลนส์กับราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะครับก็จะได้หน้าจอมาที่ หกจุดสี่ นิ้ว อย่างที่บอกไปว่าเป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับที่มีความละเอียด Full เอช ดี Plus เรียกได้ว่าเป็นรุ่นเดียวในคลิปนี้เลยนะครับที่ได้จอที่สวยที่สุดเลย ซึ่งก็จะเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงเป็นที่สุดเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราได้จอสวยๆ ส่วนหน่วยประมวลผลนะครับในการใช้งานของเราเนี่ยเขาเลือกใช้เป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง นะครับที่มีความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ พ่วงมาด้วย แรม สี่ แล้วก็ความจุที่ หกสิบสี่ กิก เรียกได้ว่าสามารถเล่นเกมที่มีกราฟิกระดับกลางๆนะครับได้อย่างลื่นไหล เพราะมีเทคโนโลยี Game Booster นะครับที่จะทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลขึ้นไปอีกขั้นนะครับผม ส่วนเรื่องกล้องของรุ่นนี้นะครับมาดูที่กล้องหลังกันก่อน กล้องหลักเนี่ยจะมีให้ทั้งหมด สาม เลนส์นะครับ เลนส์หลักที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ สามารถถ่ายภาพได้คมชัดนะครับทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลย แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล สามารถเก็บภาพมุมกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา และในขณะที่เลนส์ Depth Sensor นะครับให้มาถึง ห้า ล้านพิกเซลด้วยกัน ก็จะทำให้เราสามารถถ่ายภาพเนี่ยได้ดูโดดเด่นขึ้นนั่นเองนะครับด้วยการเบลอฉากหลัง และรุ่นนี้เนี่ยยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ได้อีกด้วย ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับจะให้มาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล มีโหมด Live Focus นะครับผมที่สามารถเบลอฉากหลังได้สำหรับ Samsung Galaxy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ได้กล้องหน้าที่มีความละเอียดสูงสุดของวันนี้เลย ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับจะให้มาเยอะที่สุดของวันนี้เช่นกันที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับพร้อมรองรับระบบชาร์จเร็วที่ สิบห้า วัตต์ ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามั่นใจได้เลยว่าเราสามารถใช้งานได้อย่างทั้งวันแน่นอนนะครับผม ส่วนสเปคอื่นๆนะครับก็จะมีสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็มีสแกนใบหน้า แล้วก็รองรับ สอง ซิม พร้อมใส่ เอส ดี card ได้อีกหนึ่งด้วยนะครับผม รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันสอง ทั้งหมดนี้นะครับกับราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง Samsung Galaxy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ชูจุดเด่นเรื่องของแบตเป็นหลักนะครับผม ในเรทนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าไม่มีรุ่นไหนให้มาเยอะเท่านี้แล้ว และก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของหน้าจอนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นจอที่สวยที่สุดในคลิปนี้เลยก็ว่าได้ รุ่นที่สอง Oppo เอ สามสิบเอ็ด มีดีที่ดีไซน์สวยนะครับผม แล้วก็พกความจุมาขนาดใหญ่เลยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดให้มาที่ เอช ดี Plus นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโหมดป้องกันสายตาจากแสงสีฟ้าอีกด้วย ช่วยบรรเทาอาการปวดตา ถ้าเกิดว่าเราใช้หน้าจอเป็นเวลานานนั่นเองนะครับผม หน่วยประมวลผลที่เลือกใช้ในรุ่นนี้นะครับ จะเลือกใช้เป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า นะครับ ที่มีความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ พ่วงมาด้วย แรม สี่ แล้วก็ความจุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยทีเดียว ทำให้ใครที่ต้องการเมมเยอะๆนะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็เรียกว่าตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผม ในส่วนของเรื่องกล้องของรุ่นนี้นะครับ จะให้กล้องหลักมาที่ สาม เลนส์นะครับ เลนส์หลักเนี่ยให้มาที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มีเลนส์ macro นะครับที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์ Depth Sensor เนี่ยก็ให้มานะครับที่ สอง ล้านพิกเซล รุ่นนี้จะมีฟังก์ชัน Dazzle Color Mode ด้วยนะครับผมที่จะทำให้เราสามารถถ่ายภาพได้สีสันสวยสะดุดตามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับจะให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล เพราะมี เอ ไอ Beautification ด้วยนะครับ ในฟีเจอร์นี้นะครับก็จะสามารถระบุเพศ อายุสีผิวได้อย่างอัตโนมัติเลยนะครับทำให้เราได้ภาพเซลฟี่ที่ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ไม่มีระบบชาร์จเร็วมาให้ สเปคอื่นๆนะครับก็จะมีสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ใส่ได้ สอง ซิมนะครับ แล้วก็ใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้ด้วย รันบนระบบปฏิบัติการ Android Pie เก้าจุดศูนย์ นะครับ ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง กับราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับ Oppo เอ สามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าให้บอกตรงๆเลยนะตอนนี้นะ ผมก็คิดว่าสเปคเนี่ยแทบจะสู้รุ่นอื่นไม่ได้เลย แต่ว่าก็จะมีดีที่คนต้องการดีไซน์สวยๆนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยสวยจริงๆ แล้วก็ได้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลเนี่ยถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะครับผม มาถึงรุ่นที่ สาม ของวันนี้นะครับ realme หก ไอ ชูจุดเด่นของรุ่นนี้ด้วยชิปเซ็ต gaming รุ่นใหม่สุดแรงนะครับ พร้อมกับกล้องหลักเนี่ยให้มาถึง สี่ เลนส์เลย แล้วก็ให้ความจุของแบตเตอรี่มาขนาดใหญ่ด้วยกับราคา ห้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้เนี่ยก็จะได้หน้าจอมาเป็น ไอ พี เอส นะครับแบบ แอล ซี ดี ที่เป็นดีไซน์ทรงหยดน้ำนะครับขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดให้มาที่ เอช ดี Plus พร้อมมีโหมดถนอมสายตามาให้เราด้วย ส่วนหน่วยประมวลผลของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู สุดแรงนะครับที่เหมาะกับการเล่นเกมอย่าง MediaTek Helio จี แปดสิบ นั่นเอง มีความเร็วอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ พ่วงมาด้วย แรม สี่ นะครับ แล้วก็ความจุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอีกเช่นกัน แรงกว่า Snapdragon หกหกห้า ซะอีกนะครับรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการใช้งานทั่วไปหรือว่าการเล่นเกมอย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงการทำงานด้วยก็เช่นกัน เพราะว่าสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลแล้วก็แรงมากๆนะครับผม บวกกับที่ให้ความจุมาเยอะขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะโหลดเกมหรือว่าจะถ่ายรูปเยอะขนาดไหนเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหานะครับผม ในเรื่องของกล้องรุ่นนี้เนี่ยกล้องหลักนะครับจะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกันอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวเลนส์หลักเนี่ยจะให้มาที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ส่วนเลนส์ที่สองเนี่ยเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล สามารถถ่ายได้มุมกว้างสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยทีเดียว แล้วก็มีเลนส์ macro มาให้ด้วยนะครับที่ สอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพ close up ได้ใกล้สุดที่ สี่ เซนติเมตร แล้วก็เลนส์สุดท้ายเนี่ยเป็นเลนส์ขาวดำนะครับที่จะทำให้เราสามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้นั่นเอง ซึ่งรุ่นที่ใช้เลนส์ขาวดำในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยก็จะทำให้สามารถถ่ายได้เนียนกว่ารุ่นที่ใช้เลนส์ Depth Sensor เฉยๆนะครับผม ซึ่งนอกจากนี้นะครับก็ยังมีโหมด Super Nightscape นะครับที่ทำให้ realme หก ไอ เนี่ยเป็นรุ่นที่สามารถถ่ายได้ที่มืดได้อย่างสวยงามนั่นเอง ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับจะให้ความละเอียดมาที่ สิบหก ล้านพิกเซล ถ่ายภาพได้สวยคมชัดด้วยการรวมภาพทั้ง สี่ ภาพเป็นภาพเดียวนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Beauty ด้วยที่จะจดจำใบหน้าแล้วก็ปรับแต่งเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับให้เหมาะสมกับเราอย่างเป็นธรรมชาติด้วย แบตเตอรี่ของรุ่นนี้ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์ แล้วก็เป็นการชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ยังสามารถเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเป็นแบตสำรองได้อีกด้วยนะครับผม ในส่วนของสเปคอื่นๆนะครับ ก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือให้ แล้วก็ใส่ได้สองซิม บวกกับ Micro เอส ดี card ก็ใส่ได้นะครับผม รันบนระบบปฏิบัติการ Android สิบ นะครับ ครอบทับด้วย realme ยู ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งก็จะได้อัพเป็น realme ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ อย่างแน่นอนเลยนะครับผมรุ่นนี้ กับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แหมขาดอีกแค่บาทเดียวก็จะ หกพัน อยู่แล้วนะครับผมสำหรับ realme หก ไอ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ให้สเปคมาดีมากๆเลยนะครับ ทั้งหน่วยประมวลผลที่เหมาะสำหรับการเล่นเกมนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อไปก็เพื่อเอาไปเล่นเกมเนาะ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่ให้มาจุกๆเลยนะครับ ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ที่ให้เราสามารถถ่ายรูปได้อย่างสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่สำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่าได้จอที่เป็น Full เอช ดี นะ จะดีมากๆเลยรุ่นนี้ มาถึงรุ่นที่ สี่ ของวันนี้นะครับ Xiaomi Redmi Note เก้า เอส ซึ่งรุ่นนี้ผมได้รีวิวลงช่องแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยคลิกเข้าไปในช่องผมแล้วก็ไปดูรีวิวเต็มๆได้เลย รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นมือถือสุดคุ้มแห่งปีเลยนะครับสำหรับผม เพราะด้วยชิปเซ็ตสุดแรงแล้วก็กล้องหลัก สี่ เลนส์นะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่พร้อมระบบชาร์จเร็วอีกด้วย แล้วก็มีจอที่คมชัดนะครับ ทั้งหมดนี้กับราคาแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สเปคคร่าวๆของรุ่นนี้นะครับก็จะได้หน้าจอมาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ เป็นจอ ไอ พี เอส แบบ แอล ซี ดี ซึ่งนอกจากตัว Galaxy เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะมีรุ่นนี้นี่แหละครับ ที่ได้ความละเอียดหน้าจอถึง Full เอช ดี Plus แล้วก็ยังเป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่ได้กระจกกันรอยอย่าง Gorilla Glass เวอร์ชันห้า นั่นเอง ส่วนรุ่นอื่นเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดถึงนะก็จะเป็น Gorilla Glass เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นแค่เวอร์ชันสาม นะ แล้วก็หน้าจอของรุ่นนี้นะครับยังมีเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เท็น อีกด้วย คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับจอรุ่นนี้ แล้วก็จุดเด่นหลักๆอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้เลยนะครับ ในราคาไม่ถึง หกพัน บาทเนี่ย ได้ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ ที่มีความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ บอกได้เลยว่าแรงที่สุดในวันนี้แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม โซเชียล หรือว่าทำงานนะครับผม ถือว่าสามารถใช้งานได้ลื่นไหลที่สุดของวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ รุ่นนี้จะให้แรมมาที่ สี่ กิก แล้วก็ความจุที่ หกสิบสี่ กิก นะครับผม ในส่วนของเรื่องกล้องรุ่นนี้นะครับ จะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกัน มีเลนส์หลักที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวเลนส์ Ultra Wide Angle นะครับ จะให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา ส่วนเลนส์ macro เนี่ยให้มาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เลนส์สุดท้ายเป็นเลนส์ Depth Sensor ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ลืมบอกไปว่าตัวเลนส์ macro เนี่ยสามารถถ่ายได้ใกล้สุดที่ สอง เซนติเมตรเลยทีเดียว ซึ่งยังไม่หมดนะครับ รุ่นนี้เนี่ยยังรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค อีกด้วย แล้วก็ยังมีโหมดถ่ายกลางคืนด้วยนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่สามารถถ่ายออกมาได้สวยสดงดงามอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถหาดูรีวิวต่างๆ หรือว่าจะไปเข้าดูในช่องผมก็ได้นะครับ รุ่นนี้ผมทำไปแล้ว ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับ จะให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ ที่ช่วยวิเคราะห์ใบหน้าของเรา เพื่อให้เราได้รูปที่สวยที่สุดอีกด้วย ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับ ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์เลยนะครับผม อ่า เป็นการชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C แล้วนั่นเองรุ่นนี้ สเปคอื่นๆนะครับ จะให้สแกนลายนิ้วมือมานะครับผมมีสแกนใบหน้าด้วย รองรับ สอง ซิมเช่นกันนะครับผม แล้วก็รันบน Android สิบ ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชันสิบเอ็ด กับราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้ หกพันทอนสิบ บาทนะครับผมสำหรับ Redmi Note เก้า เอส บอกได้คำเดียวนะครับว่า Redmi ปีนี้เนี่ยจัดสเปคมาให้อย่างจัดเต็มมากๆเลยนะครับ เรียกได้ว่ากินขาดทุกแบรนด์เลยจริงๆ ทั้งหน้าจอนะครับ ชิปเซ็ตก็ให้มาอย่างดีด้วย สเปคอื่นๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ให้มาอย่างครบครันเลยนะครับผม พวกแจ็ค สามจุดห้า อินฟราเรด นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับผม เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับผมในงบ หกพัน บาทจริงๆนะครับ โอเค เรามาถึงรุ่นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Infinix Note เจ็ด ชูจุดเด่นด้วยชิปเซ็ตรุ่นใหม่นะครับที่เหมาะกับการเล่นเกม พร้อมด้วยหน้าจอขนาดใหญ่แบบเจาะรูนะครับ และเพื่อความบันเทิงขั้นสุดนะครับ ด้วยลำโพงคู่ พร้อมระบบเสียงสุดกระหึ่ม กับราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มาด้วยหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ ที่ให้ความละเอียดมาที่ เอช ดี plus บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นเดียวในทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ ที่ได้จอที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้แล้วนะครับ เกือบ เจ็ด นิ้วเลยทีเดียว ขาดแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นเองนะครับผมในส่วนของการใช้งานทั่วไปนะครับ การเล่นเกมรุ่นนี้จะเลือกใช้หน่วยประมวลผลอย่าง Helio จี เจ็ดสิบ นะครับ ที่มีความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง Helio จี เจ็ดสิบ เนี่ยจะสามารถเทียบเท่ากับ Snapdragon หกหกห้า ได้นั่นเอง นั่นก็หมายความว่าเราสามารถเล่นเกม แล้วก็ใช้งานทั่วไปได้อย่างลื่นไหลพอสมควรเลยนะครับ พร้อมกับแรม หก กิกนะครับ ที่เยอะที่สุดของวันนี้อีกเช่นกัน แล้วก็ความจุที่ให้มาอย่างจุใจมากๆเลยนะครับ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานมากๆนะครับรุ่นนี้ ในส่วนของเรื่องกล้องรุ่นนี้นะครับ จะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกัน มีเลนส์หลักที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็ตัวเลนส์ macro เนี่ยให้มาที่ สอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายได้ใกล้เพียง สี่สิบสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นเอง หรือพูดง่ายๆก็คือประมาณ สี่จุดสี่ เซนติเมตรนะครับผม ส่วนเลนส์ถัดไปเนี่ยก็คือเลนส์ Depth Sensor นะครับที่ให้มา สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์สุดท้ายที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ จะเป็นเลนส์พิเศษที่ช่วยในการบันทึกวิดีโออย่างมืออาชีพนั่นเองนะครับทำให้การถ่ายวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยคมชัดขึ้นแล้วก็ไม่มีผิดเพี้ยนนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ ยังมีโหมดการถ่ายภาพกลางคืนด้วยนะรุ่นนี้ ที่จะให้ภาพที่ชัดเจนไม่เบลอด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ ป้องกันภาพสั่นไหว แล้วก็โฟกัสได้ชัดเจนแม้อยู่ในที่แสงน้อยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่ากล้องหลักของรุ่นนี้เนี่ยใส่ใจการถ่ายภาพวิดีโอ แล้วก็ภาพกลางคืนเนี่ยอย่างมากๆเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าของรุ่นนี้เนี่ยจะให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับและแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมระบบชาร์จเร็วที่ สิบแปด วัตต์ ก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้ทั้งวันอย่างแน่นอนนะผม แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือ Infinix Note เจ็ด เนี่ยจะใช้ระบบเสียง ดี ที เอส นะครับ พร้อมกับลำโพงคู่ หรือลำโพงสเตอริโอนั่นเองนะครับผม ที่ให้เสียงกระหึ่มแบบสเตอริโอ ซึ่งก็จะทำให้เราดูหนังสนุกขึ้นนะครับผมเล่นเกมได้อย่างเร้าอารมณ์มากกว่านะครับ เรียกได้ว่าระบบเสียง ดี ที เอส ของรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะใส่หูฟังหรือไม่ใส่หูฟังเนี่ยก็จะได้รับความบันเทิงอย่างเต็มอิ่มแน่นอน ในส่วนของสเปคอื่นๆนะครับ ก็จะให้สแกนลายนิ้วมือพร้อมสแกนใบหน้ามาให้ด้วย รองรับ สอง ซิมด้วยนะครับ แล้วก็รันบน Android สิบ ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ กับราคา ห้าพัน พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ Infinix Note เจ็ด นะครับ เอาจริงๆนะผมชอบรุ่นนี้นะเรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยนะ ให้ทุกอย่างที่คุณควรจะได้ในมือถืองบ หกพัน บาทนะครับผม ทั้งหน้าจอก็ใหญ่นะครับผม ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วย เล่นเกมก็ลื่นไหลดีนะครับ แล้วก็ยังมีลำโพงคู่พร้อมระบบเสียงที่ดีอีกด้วยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทั้งหมด ห้า รุ่นที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้ มีหลายๆรุ่นเลยนะครับที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับผมในงบเท่านี้ และก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากช่วยกดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เผื่อใครที่กำลังหามือถือในงบไม่เกิน หกพัน บาทอยู่นะครับ จะได้เข้ามาดูคลิปนี้กัน แล้วก็ฝากช่วยกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย